สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ อันนี้เรามาซื้อลูกปืนตุ๊กตาให้ช่างนกนะคะทุกคนซื้อ1ตัวนะคะ เบอร์207นะคะ แล้วก็อันช่างนกบอกว่าให้ซื้อหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมมาให้1ชุดนะคะ ก็รวมเป็นเสร็จไปแล้ว700 บาทนะคะ ลูกปืนตุ๊กตา350นะคะลูกอันแล้วก็หกเหลี่ยมก็350เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเอาไปให้ช่างนกนะคะ ทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้าก็วิ่งอะไรให้เซนิกแล้วรอบหนึ่งแล้วกลับมาก็เลยพาลูกไปเล่นกับป้านะคะ พี่สาวนั้นเนาะแล้วก็กลับบ้านนะคะบ่าย 2 โมงมากลับบ้านก็คือขับรถมาถึงมุมตรงหัวนาตัวเองอะทุกคน แล้วทีนี้สาวนุ่นก็โทรมานะว่าให้ไปซื้ออะไรให้หน่อยที่ปราสาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่นกจะส่งแชทไปนะว่าให้ซื้ออะไรพออีกสักพักนึงพี่นกก็ส่งแชทมาตึ๊งอันนี้ก็ขับรถมาแล้วก็ด้วยความแบบรีบไงทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่รีบอ่ะอีเจน้อยๆมันก็จะวิ่งตามนะคะ แล้วก็รีบ แล้วก็เลยลืมเอาตังค์กับแม่มาทุกคนเคยมีไหมทั้งที่ตัวเองไม่มีเงินติดตัวแต่ว่าลืมเอาตังค์กับแม่มาทั้งที่แบบบอกอุตส่าห์บอกแม่อย่างดีนะว่าแม่เอาตังค์ <laughs> ซื้ออะไรรถนะคะ แต่ก็ลืมก็เลยว่าเดี๋ยวให้สาวนุ่นโอนมาให้นะคะ แต่ทีนี้เนาะมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เยอะอะไรมากมายอ่ะทุกคนก็พอมีติดในกระเป๋าบ้างนะคะ ก็เลยเอาตังค์ตัวเองจ่ายไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอากับแม่นะคะนั่นแหละ อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหาช่างนกกันนะคะ ทุกคนแล้วก็เลยถามว่าให้หนูเอาไปให้ที่ไหน เกี่ยวข้าวมองไหนอย่างสี่ไหมก็พี่นกก็ส่งโลมาให้นะคะ ส่งโลมาให้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดดูนะทุกคนเดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังถึงวัดห้วยเสนงอยู่นะคะทุกคนวันนี้ก็วิ่งอะไรไปกรุบกริบนะคะ2รอบนะคะเมื่อเช้าวิ่งให้เสียเล็กก็ตามหาหลายร้านอยู่เหมือนกันนะแต่ไอตัวนั้นอะส่วนสายพานเนาะสายพานไปหาร้านแรกไม่มีนะคะ เขาบอกว่ามันหมดมีแต่อันที่มันเป็นฟันนะคะ ส่วนเราต้องการอันเรียบไงทุกคน แล้วก็เลยไปหาอีกร้านหนึ่ง ก็ได้นะคะ เส้นละ490 บาทนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เซนี้ให้ซื้อเนาะเมื่อเช้า หาประมาณ 2-3 ร้านนะทุกคน มันหาไม่มีนะคะ ร้านนู้นก็มีแต่อันใหญ่อันเล็ก จังสี่นะคะ ก็มา ต้องกลับรถมาอีกร้านหนึ่งนะคะ ต้องไปยูเทิร์นอีกร้านหนึ่ง ก็มีนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนเลยได้เอาไปให้เสียเน็กนะคะ ช่วงเย็นก็ วิ่งอะไรให้ช่างนกไปเลย เขาแค่บอกนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบ วิ่งอะไรนะคะ แต่ก็วิ่งไม่บ่อยนะทุกคน ถ้าแบบว่าแบบเหตุฉุกเฉินจริงๆ ทุกคนไม่ว่างจริงๆ สาวนุ่นไม่ว่างอย่างเงี้ย ปกติก็จะเป็นสาวนุ่นนะคะ จะเป็นคนวิ่งอะไรเนาะถ้าสาวนุ่นไม่ว่างก็จะเป็นเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ วิ่งตรงนี้เองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันเว็บที่ อันทุ่งนา ช่างนกเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะขอดูหมุดที่ <laughs> เราจะขอดูโลที่ช่างนกส่งมาให้ก่อนนะ เพราะว่าไอเนี้ยมันก็เกือบใกล้ๆแล้วไง ไม่งั้นเราจะไปไม่ถูกนะคะ เพราะไม่รู้ทางนะคะ ว่าเขาเกี่ยวตรงไหนอ่ะ อันบ้านสวายก็ไม่เคยเข้าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวก็จะได้หลงทางนะคะ เหมือนตอนที่เอาอะไรไปให้เสียเอกอยู่อัน บ้านสกล ก็หลงอยู่ในหมู่บ้าน แต่หลงตอนกลับแล้วไง อันนั้นอะหลงตอนกลับไม่เป็นไร แต่ถ้าหลงตอนไปนั่นแหละซวยเลยนะคะ คนรออะไรก็รอ หลงตอนกลับต้องถามยายข้างทางนะทุกคน คือแบบฮามาก ว่าหาทางกลับบ้านไม่เจอสันถามยายว่า ก็เลยแบบคิดในใจว่าช่วงตอนนั้นนะ ถ้าหาวัดเจอเราก็จะกลับบ้านได้อย่างเงี้ยก็ถามยายว่า ยายวัดสกลนะไปทางไหน <laughs> ซึ่งแบบ อ้อมอ่ะ อ้อมไปก็เห็นเทรลเลอร์ อ้าวไม่ใช่แล้วแบบอย่างเงี้ยแบบโอ๊ย ไม่ไหวเด้อ ก็เลยถามยายได้กลับบ้าน เดี๋ยวอันนี้เราก็ เราดูว่าเราจะหลงทางอีกไหมทุกคน <laughs> เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกับเขาเนาะ เก่ากับบ่ฮู้นี่ว่าแม่นพื้นที่เรานี่ ก็เดี๋ยวจะขอตัวกลับรถ ขับรถก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เราจอดรถไว้พูน ไม่ไกลเท่าไหร่ เราไม่ถอยมานะ เราจะขวางทางเขาเลย เพราะว่าเราเอาอะไรมาแป๊บๆแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะคะ ก็สิกลับบ้านแล้ว ให้คอยถอยคอยบ่ถอยดอก ย่านตกทาง ฮะทุกคน มีช่างประจำตำแหน่งด้วย
เอามาไงเนาะ
น้อย มันรวยเจียงนี่จ่อ น่าจะเนับจ่อ ฮะ น่าจะเนับ มากินหมด เรียบร้อยเลย โอ้ จากหมดจ่อบ้านเด้แบบมา มันเป็นแผ่นรองเท้าวงกลม ขาย110 บาทมาก็ได้ ผมซื้อมา110 บาท
เสมอยางเลยเสลอปะ
ปิ้งไม่ด้วยเลย
เมียน
รวยลูกเอ้ยกันเลยดำนะมาดิลิก
เรื่องมา เรียงไหน
ใหม่แล้ว ครับ
ฮะถึงบ้านลูกเลย
เออ เบอะวับ
ขับไปกูเหมือนกัน แจ้งเลยแจ้งยอดเลย ชำระ
ชำระหนี้ด้วยค่ะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน